สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำค้างถั่วพูนะครับ ทำง่ายๆนะครับ อุปกรณ์ไม่เยอะนะครับแค่ไม้แล้วก็เชือกนะครับ ที่เราเห็นอยู่นี้คือ แกลลอนน้ำมันนะครับ แกลลอนน้ำมันเรามา ปาด เรียบร้อยแล้วก็ปลูกนะครับเราก็เตรียมไม้เลยนะครับ ไม้เราใช้สี่นะครับความยาวความสูงประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบ ก็เสียบลงไปเลยนะครับเราใช้ไม้ไผ่ก็ได้นะครับจะผ่าหรือไม่ผ่าก็ได้ แบบนี้เลยนะครับ พอเราเสียบเสร็จแล้วนะครับเสียบไม้ลงไป ให้ถึงก้นเลยนะครับก้นของ กระถางหรือ ภาชนะอะไรก็ได้ที่เรานำมาปลูกนะครับ แล้วก็ม้วนม้วนไปเลยนะครับ จนถึงปลายนะครับเราม้วนขึ้นเป็นชั้นๆเลย เวลา ถั่วพูออกเครือเขาก็จะขาวขึ้นนะครับ ก็จะเกาะขึ้นนะครับเกาะขึ้นไปเรื่อยๆเราก็จะไม่เทอะทะออกมานะครับตั้งไว้ตรงไหนก็เป็นไม้ประดับไปด้วยด้วยนะครับ นะครับลงแบบนี้ง่ายนะครับ ที่เราเห็นนะครับเราก็ทำไว้เป็น สามสี่ กระถางนะครับ คุณพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ ต้องการทำง่ายนะครับไว้เป็นไม้ประดับด้วยรับประทานปลอดสารพิษ เราปลูกเองนะครับ ไม้ก็หาได้ง่ายๆนะครับเชือกฟางก็ได้นะครับท่านผู้ชม นะครับ บางคนก็ถามมานะครับว่า ถั่วพูปลูกนานแค่ไหนนะครับ ก็ต้อง เพาะเมล็ดก่อนนะครับท่านผู้ชมเพาะเมล็ดให้งอกก่อนค่อยนำมาปลูกนะครับ วันนี้มานำเสนอวิธีทำค้างนะครับท่านผู้ชม ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาด้วยคลิปสั้นๆนะครับท่านผู้ชมครับ คลิปหน้าจะนำเสนอ สิ่งที่มีสาระน่ารู้ให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกนะครับ วันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ